เออเออเออ ดังไฟก่อนที่เฮาสิเฮ็ดกิน ก่อนที่เฮาสิเฮ็ดแนวกิน แล้วก็ถ่ายคลิปเฮาต้องเป็นคนดังก่อนเนาะทุกคนบื้อ อย่าตกอย่าตก โอเค ไปแล้ว ผักเหยียบม้าจนหมุน <laughs> ม้าเหยียบผักจนหมุนเบิด
มีม้าเหยียบผักเอาไว้นะ
โอเค และ อยากเบิดสิ สบายดีทุกคน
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 มื้อนี้มาแบบแปลกๆนะทุกคน เปิดคลิปมาแล้วมาเก็บผักซี
อยู่สวน
ของเฮานั่นเอง มื้อนี้เฮามีเมนูแปลกนะทุกคน เป็นเมนูแรกของคลิปเลย แต่ว่าเฮาเนาะบอกเลยก่อนว่าเฮาบ่ได้กินเมนูนี้แต่ว่านี่คือ เพิ่นสิเป็นนางเอกเนาะทุกคนผู้นั้นก็เป็นหยังวะ เป็นบ้า
เซฟ เซฟสำรอง
ส่วนผู้นั้นก็เป็นตากล้อง แต่ว่าจังได๋ก็บ่บ่นสลัดกับพี่น้องนางเอกเนี่ยเว้าเป็นกว่าหมู่เขาถามว่าเป็นหยังสลัดคือเว้าเป็นทุกคน หยังวะ
มีปะ
อันนั้นเป็นคำตอบของสลอยเนาะทุกคน
เฮาก็มีปากคือกันทุกคนนะเฮาเว้าบ่เป็น
เอาแล
เขาแบบเขาแบบ
้ วมีแต่กินอย่างเดียว
เขาเอาได้อยู่แต่เขาแบบว่าเก่ง
เป็นแต่กิน
นี่สะพอนว่าได้อยู่บอกบ่เก่งเพิ่นว่า ผักซีเฮานะงามงามกินบ่ทันพี่น้องเบิดเฮือนกินผู้เดียวผักซีนี่นะ
เฮากินเบิ่งบ่ได้ดิอู้คิวแฮง
สาวแปรบ่มักผักซีเพิ่นน่ะกินแล้วมันซีเพิ่นน่ะ
ซี่กันหูดัง
สิสิไปหาใจอายแล้วนี่
ซีมันคิวเด้อ โอ้
แล้วนี่ก็เก็บผักอยู่ก็ได้
คลิปของสลัดนะคันบ่ค่ำน่ะบ่ได้กิน แม่นอยู่
ช่วงค่ำๆทุกคนพอดีงาม อากาศก็ดี
พอดีเนาะมันบ่ฮ้อนบ่หนาวพอแล้วผักซีหลายนะกินเบิดเบิดพอแล้ว
อากาศก็พอดี
อีแฮนเลย
ผู้
เป็นหยัง
ผู้บ่ได้กินเก็บปลาหลาย
มื้อนี้ใส่เสียกันสั่นอย่าถ่วงว่าอ้วนเด้อพี่น้องบอกเลยได้ว่างาม
อวบบ่ได้อ้วนทุกคนอวบ
อวบอ่ะอวบในระยะอ้วน
บ่ได้อ้วนแต่โตกลมซื่อๆ
เอ้ยจับมือนะ
ผักอันนี้ด้วยจ้ะผักบัวดิ
อายุเอา
เอาเอาหอมหน่อยเอา
พอแล้ว พอแล้ว
เอาไปเลยบ่
พอแล้ว โอ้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 คน มื้อนี้ขอเสนอเมนูพี่น้องอิหยังเกาะเขาเอิ้นหยังเกาะ
ซอยจุ
บ่แม่นซอยจุอ่า บ่แม่นซอยสุกเขาเอิ้นหยังเกาะสำลาน่ะเอิ้นหยังเกาะ สุกแบบ
อัน
เอิ้นหยังน้อ แต่ฮู้แต่ว่าสำลาน่ะสำลาก็หมายถึงว่ามันครึ่งสุกครึ่งดิบนั่นเด้พี่น้องอ๋อเฮาสิมาปิ้งซี้นแบบสำลาเนาะทุกคน
ครึ่งสุกครึ่งดิบ
แบบเอาแบบครึ่งสุกครึ่งดิบ อันนี้เป็นซี้นอ่า ซี้นหยัง
ຊີ້ນງົວ
ซี้นเนื้องัวเนาะทุกคนแต่ว่าเฮาบ่ได้กินแต่งัวนะเฮาสิให้ชาวแปรชาวพรชาวลอยกินเนาะทุกคนแต่ว่าน้องๆเขาอยากกินเฮาก็เลยมาเฮ็ดคลิปเนาะทุกคน เพราะว่ากินซื่อๆบ่ได้เนาะเฮาต้องกินให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเพิ่นจังสิอยากเนาะทุกคนมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ผู้ใดที่กินดิบเนี่ยถูกใจแน่นอนพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นหยังเกาะ
ลิ้น
อันนั้นคันหน้า
บ่แม่นลิ้น คะน้าบ่อันนี้นะ
แม่น
คะน้าทุกคน
คันหน้า
คะน้า
ว้ามันคือ
ของ
ทุกคน
บ่ยาว
แซ่บ
ของแซ่บ
อันนี้สิเป็นตับหวาน อันนี้สิเป็นอ่าเห็นไก่เห็นสัตว์อยู่กล่องเห็นสัตว์อยู่
เพีย
อันนี้สิเป็นเพี้ยเนาะพี่น้องขี้งัวเนาะส่วนหลายเขาสิกินซี้นกับขี้มันจังแซ่บทุกคน ใส่คำภาษาบ้านๆมาเลย อันนี้ตับยังสดอยู่ ตัวที่สำคัญนี่ทุกคนเขาเห็นเขาจะกิน
ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้วหรือว่า
ก็คือยอ
ยอยอหยัง
สามพันหลืบ
พุงมันอะไรเนาะพุงงัวเป็นแท้เนาะมันมันห่อขี้มันอยู่ข้างหลังออกมีแต่ขี้งัวทุกคน
สามพันหลืบ สามพันหลืบ สามพันหลืบ
แม่นสามพันหรือแล้วก็อันนี้คือ
ลาเอิญ
ตั้งว่าสามพัน
ซี้น ซี้นสันพ่อบ้านเนาะทุกคนเขาเอิ้นว่าสันซี้นสันพ่อบ้านแต่ว่าภาษาไทยบ่ฮู้ว่าเอิ้นหยังนะทุกคน
สัน แต่ว่าเฮาอัน
แต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นสันพ่อบ้าน
อ้าวกิน
คันผู้ใดได้เป็นเคยพ่อบ้านบอกกันเลยพี่น้องได้กินซี้นสัน เวลาเขาเจ้าขางัว
เวลามีงานดอง
ขางานดองอืม
กินจนบ่อยากกินจนเบื่อ
พ่อบ้านเฮานะบ้านเฮานะเงินเดือนสิบ่แพงเนาะพี่น้องแต่ว่าได้กินซี้นสัน แบบเขาเจ้าขาแล้วเขาสิให้เนาะแปะเนาะงาน
แม่น
แม่นมีสันพอบ้านขาสิขางัวทุกทุกตัวต้องมี
บุญหรือว่างานดอง เออ ทุกตัวจะได้กินพ่อบ้าน
มีสันพอบ้าน
แม่
ຊີ້ນ
นี่แหละ
ไป
ไป
เดี๋ยวลงมือ
เดี๋ยวไอ้ซอแปรหั่นก่อนเดี๋ยวเคียง เฮ็ดอะไรบ่ทุกคนซอยซอยแบบซอยเป็นสามตอน
ถ้าไปสามตอน
ทุกคนถามเสาพร <laughs> ผู้สิกินกับผู้บ่ได้กินเด้ สามสามอันแล้วเนาะ นี่บ่
จับมาเลย
เขาซอยเป็นสามตอน แล้วก็เอาไปปิ้งอื้อเสียดายเนี่ยเนาะผู้ใดที่แบบกินดิบหั้นนะ
สะ เอาบางๆเลย
บางๆบ่
ตัดครึ่งหนึ่งบัดนี้เขาไม่แล้วนั้นตัดครึ่งหนึ่งแล้ว
นี่นี่บ่
เออหั่นแหละบางๆ
โอเค
ผู้กินกับผู้บ่ได้กินได้นี่
พ่อกับอีแม่แล้วอ่อนบ่ได้กินทุกคนแบบสิ้นงานดองนั่น <laughs> งานดองบ่ก้อนนี่ก็แบบอิ่มแล้วนะก็เลยแบบเขาก็เลยเอามาเฮ็ดปิ้ง
ใส่เกลือ
ใส่หน่อยหนึงเอา สิเสียรสชาติเนื้อ เขาเอิ้นอิหยังก็สเต็กเนื้อ อันนี้บาบาร์บีคิวข้าวแม่นบ่
ตาม เอฟ ซี ว่าแม่นบ่ทุกคนตอบได้เด้อคอมเมนต์
บาร์บีคิวข้าว แม่นอยู่
สเต็ก
สเต็กเนื้อเพราะว่าเขาเห็นบ่สุกเด้เนาะปาดเบิ่งข้างในมันก็สิแบบสุกบ่คักปานใด
แดงๆในจักหน่อย
อยู่อัน อยู่ทางประเทศนอกเขากินแบบ
ดิบ
แบบแบบดิบๆบ่ดิบแต่แบบมันเขาหั่นออกมาแล้วมันสิเป็นแบบ
สำลา ข้างข้างข้างในแดงข้างนอกกันชุก
แดงๆข้างในเด้ เออข้างนอกสุกเขาก็ราดด้วยหยังบ่แปลเกลือเด้เนาะเห็นในคลิปนะที่แบบเขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้
พริกไทยบ่เออเกลือแล้วก็พริกไทย
พริกพริกไทยป่น
เอ้ยเอาเกลือเดี๋ยวมาทิ่มลงแล้วก็โรยลง
เฮ็ดจั่งซี้บ่
เอ
มันกลม
อ คืองูสิตอดเขา
วันละเลย
เอาเห็นคนดังเขาจะเฮ็ดอะ
ก็เฉียว เขาโหยลงเลยมันนะ
เขา
เขาเห็ดเขาโหยลงเลย
ก็น่าจะบ่ดังนำเขาแล้วย้อนเฮ็ดผิดสูตรอะทุกคน อันนี้นี่แสเบิ่งไกลๆนี่นี่อันนี้เขาเอิ้นอันผ้าขี้ริ้ว
อย่างเนี่ยอัน
หรือว่าย่อมันย่างบ่บ่ย่างติมย่างบ่ได้แซ่บไปซอยกินดิบๆเลยอะกินบ่
อืมบ่ไปกินดิบ
ไม่มีใครกินดิบจักคนเลยทุกคน คือแบบ
ปาดแล้วเพิ่ง
มามื้อนี้นะเสียศีลเบิดเลยถ้าผู้ใดที่มักกินดิบนี่ตัวเฮามักเฮามักเห็นเขากินนะยูทูบเบอร์แบบเขากินแบบ ฟินนะทุกคน
ลองดู
ฮะ เดี๋ยวถามเบิ่งซีนสุกกันไปกินขังคอกงัวทุกคนอีพอไรงัวเขาคอกยามแลงงัวเฮาทั้งเบิดมีจักโตเนาะตอนนี้สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบหกโตทุกคนซ้ำเก่าเนาะขายออกจะเป็นจักโตละอีพอขายออกปีนี้ขายวางช่วงอันสิกินดองบ่ก่อนนะขายออกประมาณสามโตฮอดบ่จักช่วงนี้งัวเป็นราคาเนาะแต่ว่างัวเฮายังพีอยู่เอาห้ำเกลือมันก็เลยตุ๋ยขี้งัวนี่หลายแฮงไปปลูกหยังก็เอาไปใส่ก็บ่เบิดทุกคนเพราะว่างัวมันหลายคันงัวน้อยก็บ่มีขี้มันคันงัวหลายมีขี้มันไว้ใส่ปลูกเครื่องปลูกของฝังนะงามไวไวขี้งัวปานเราเอิ้นฝุ่นแต่ว่าภาษาไทยเอิ้นหยังก็ปุ๋ยบ่แม่นบ่ปุ๋ยภาษาอังกฤษบ่เอิ้นบ่รู้เนาะเขาเอิ้นหยังก็เราแปลเป็นภาษาไทยภาษาลาวเห็นเขียนบอกว่ามูลงัวพุ่นว่าติขี้งัวแปลว่ามูลงัว <laughs> แต่อยากหัวแต่แปล Google ผูกแต่ตัวแม่มันลูกนะปล่อยแล้วพี่น้องมันจังปีนเข้าหัวนะ <laughs> ตีงัวเป็นตาแขนที่พอแล้วตีนะทุกคนบอลที่มันปีนเขานี่ข้างนี้แหละว่าที่นี้นะหัวจนขึ้นเทิงสูง แต่ก็ยังบ่แน่ใจว่ามันสิปีนเขาได้คือเก่าบ่นี่ โอเค หมากข้าวโพดตัวนี้นะงามกว่าหมู่ว่าสิได้กินบ่ได้กินจักหมาก แต่อย่างหัวก็ยังนี่ ร้อนแกกแซกกว่านะเออเอามักสลีนี่ไปทีกินแทน นะจีมักสลี ร้อยมักสลีร้อยมามักสลีร้อย เพิ่งสิได้กินมักสลีปิ้งมันนี่แหละ เตงามเลย
อ่า
เอาหักเอาดูไปสิไทย เจนี่อันนี้ มีในมันอยู่ พอมีในอยู่ดิ อ่านี่คือดึงยากในมักสลีใหญ่นี่ได้ร้อยยังหมากหนึ่ง หักปวดปวดเอารถจะมาแกะเทีเดียว เสียยังอยู่ เหลือแต่สองต้นนี่ อืมได้กินหมักสลีพร้อมมื้อนี้นะ พอแล้วมั้งบ่มีในซ้ำ
บีเบิ่ง เราจะกินชุกกว่านี้
เออเฮานะเฮากินสุกบ่ ซ้ำนี้เขาก็เจ้าก็ซอยแล้วเนี่ยเนาะ
แม่น
แต่ว่าถ้าลงวัดก็จะพอคนบ่ได้สันเด้ศีลแบบ บ่อยากสุกปานใดแล้วเนาะ มาหน่อยมาหน่อย
อืม
สุกแล้ว ถามผู้กินเด้อันนี้ก็สุกแล้ว
อืมเอาลงเลย
เปิดกล่องมาแล้วสลัดขีบโอ้ขีบออกทุกคน
อุ้ยโทษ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 
อันนี้เด้พอละ เรียกว่าฮาลาสุกบ่
นอนแล้วแต่เขาหักเข้าไปกินน้ำ
เราไปบ่กินเด้
<laughs> สุกกับกิน
เออเดี๋ยวบ่กินชิ้นตกใจว่าอุตส่าห์เฮ็ดเมนูปิ้งชิ้นตัวเองออกความคิดเห็นแล้วคิดว่าสแปรบ่กินทุกคน เอาสุกซำใดบ่
เอาตัวตอนหนึ่งก็ได้ไว้เขากิน ให้เขากินก่อน
อายุอายุตัวนี้ ตุ้ย เรือปิ้งก่อน
ยิงกันนะ
งามงามทุกคนมันปิ้งกำลังแบบ
พอดีงาม
พอดีมันแดงเนาะ
พอดีแดงงามพอดีหอม
แต่คน
ตัวนี้ก็เอาอยู่ เอาอยู่บ่ทุกคนตัวนี้เนี่ยพี่น้องข้าวโพดที่ว่าเขาปลูกมาจากมันจากเดือนนี่นะได้กินซ้ำนี้เนาะทุกคนการพวกอยู่ในคอกกินเบิด เจ้าของเป็นคนใจดีนะทุกคนแบบใจดีใจบุญนะ งัวก็เลยกินก่อนเบิด อยู่ทางหลังทุกคนเขาก็ยังบ่ฮู้กันเนาะสร้างอยู่ไว้ๆเอามาดูกล่อง เอาไปทิมแล้วเอาไปทิมแล้ว
ไปไป
มันหมักเหยาะคนอ่อนเวลาหายมันแล้วมันอ่อนสุกแล้วทุกคน ไอ้ยังหมดตัวมัน
ก็สุกสองอันนะ
พอแล้วบ่เอามาซอยแบบนี้ แม่นบ่ พาดซอยหนาเนาะ แล้วแต่คำคำเขาเพิ่นพอดีปาก สุกคักอะไรทุกคนนี่นะเจ้าแปรกับสลอยว่ามันบ่สุกมันสุกแล้ว
ข้างหลังกูปันแดง
สุกคักละ มันบ่อยากเขาเนาะมันเป็นสันมันแม่นบ่
บ่
เป็นเนื้อแข็งๆมัน
บ่เคยขา
อืม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณจักโมงแล้วนะหกโมง
หกโมง หกโมงประมาณสิบนาที
หกโมงแล้วเรายังอยู่ในป่าแล้ว แม่นบ่หกโมงแม่นอยู่
แม่น สิบนาที
ไวดีเนาะ
เดาเอา
บ่ฮอดดอก เออ
จะเป็นเราคิดทำนะ
อันนี้มันน่ะแข็งแข็งทุกคนจังแม่นอีหยังนี่นะเดี๋ยวเฮาสิให้น้องมาเนาะมาอยู่ทางหลังแห้งไห้แห้งกระหยามพี่น้อยแบบมันสิดื้อแต่ว่าเฮาก็ไห้คือเก่าแหละมาหน่อยมันอยู่ทางหลังหลายๆตัวนี่นะเนี่ยทุกคนกำลังเป็นตากินเลย
เห็น
เดี๋ยวเฮามีเมนูข้าวปุ้นเนาะพอเราบ่สาวๆมาเฮ็ดแจ่วเพียทุกคนมามาเบิ่งแจ่วเพียดูไปอืมขี้เพียทุกคนทางลมนะสิเป็นแจ่วขี้เพียแล้วก็พริกขั่วแล้วก็ข้าวคั่วเนาะถอกลงเบิดหั้นโลดถอกปลาบีบใส่บวงโอเคใส่ดีขมๆขมมาจากอันนี้นะ
คุ้มเลย ไม่เป็นไรดิ
อืม อืมผักจนเต็มกระโตกยังบ่ได้กินอยู่ทุกคนมืดแล้วแต่ตัวนี้เด้
มากินอยู่บ้าน
มากินอยู่บ้านกันดีวะอีพ่อกับอีแม่เราบ่ได้มากินนำเด้เวลาเรามาถ่ายคลิปเราบอกเราว่าเราเวลากินในกล่องเวลาเราถ่ายคลิปมันเราหลักอายกล่องอะเด้แค่แบบเรากินแบบธรรมชาติตั้งกล่องไว้ไกลๆนะเราบ่ได้อันนั้นปานใดเราบ่ปานใดแล้วอะแล้วล่ะทุกคนเบิ่งให้เบิ่งอาหารก่อนแป๊บหนึ่งปาดคุยดูไปแป๊ะคุยดู
ดึกทางนั้นเนาะ
เลือกเดี๋ยวทุกคนสาวแป๊ะนะซีนสุกแล้วเลือกคนยันตุ้ย
อืม
ได้ไปเอาตับนะแป๊ะมันจังยำง่ายตับตัวอยู่กลางนี่เออ
เออตอนนั้นซุกเนาะ
ตัวอยู่สุกกินบ่เป็นทุกคนบ่แม่นเซียนกิน
ขอโทษ
สิบ่ถนัดปานใดผักหอมเสริมบัดนี้เฮานี่สิเป็นตากล้องให้เขาเบิ่งว่าสาวสิกินอะไรนะทุกคนสาวแปะเป็นคนชวนมากินนะเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินแบบซอยจุแต่ว่าเพิ่นเห็นเขากินหรืออะไรจังบ่ฮู้เป็นตาแซ่บเนาะแปะเนาะเขากินนะบัดที่กินเองเด้
กินบ่
ไม่ก็ดี
ติบข้าวบ่ถือมาเป็นจั่งใดยายแซ่บบ่ยายแซ่บอยู่กลืนน้ำลายเกือกแล้วทางหลังนะอืมแซ่บอยู่ดิ
อืม
เป็นจั่งใดคือกินอาหารป่ามื้อนี้คักอยู่
อืมค่ะ
เออกินแล้วนอนอยู่นี่ได้เขาอะนอนเมื่อแล้วมันสิผิดกฎทิ่มให้มานำทางคนทุกคนมันก็บ่คักแลพี่น้อง เอฟ ซี ว่าบ่เห็นสาวลาดกินทุกคนมีอยู่ถ้วยข้าวปุ้นอยู่ทางลุ่มเดี๋ยวสิให้เบิ่งนี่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 ข้าวปุ้น มาสลอยหยำมักแตงนะ กูบกาบกูบกาบจ้ะ คักบ่แปลมันกินแบบรสชาติมันเป็นอะไรอะ
นัว โอเคอยู่ ขมเพียนิดๆอันหน่อย
แต่ว่าพริกบ่เผ็ดบ่
พอดีแซ่บ
อืม
ถ้าเผ็ดเกินไปคนเดียวแบบเฮาไปกินข้าวแรงค่ะเด้ไปกินกับข้าวอย่ามันแสบท้อง
อืมเอามาเบิ่งดูหั่น ป๊อดติบ่หยาบบ่
ซี้นพอดีค่ะ
แสดงว่ามันเป็นงัวน้อยเนาะ คุยแจ่วพอแล้วบ่ม่วนก็หลายก็แล้ว เออ ถ่ายบ่ทันสาวแปรเฮ็ดงวบโลด กลางเว็นพากันเฮ็ดหยังอยู่ หิวข้าวพี่น้องหิวข้าวรอบดึก ตะเว็นขึ้นแหละยังบ่พากันตื่นอยู่ หยอกซื่อๆทุกคนปกตินะมื้อนี้น่ะสิเป็นมื้อบุญละหาโคกแบบมื้อสุดท้ายเนาะแต่เก่านะโอ้ยหาวอยู่ดองดองมื้อบุญแล้วจักแม่นอยากไปไสอยากไปยาหนาวหนาวแต่เก่าบ่ได้อากาศร้อนนะเด้ยามบุญบ้านละหาโคกนะยามสิบ สิบสองเพ็ง เขาเอิ้นว่าเดือนสอง สิบสองเพ็งปะหยัง สิบห้าค่ำ เฮ้ย อ่าตีสลอยเฮ็ดสลอยเฮ็ดสลอยเฮ็ดอืมงาม เจ้าแปรบ่ปากเนาะทุกคนข้าว่ากินซี้นยามดึกน่ะอยากตุ้ยเขาว่า
อืม
แปรบอกว่าย้านบ่อยากอิ่มปานใด กินซี้นยามดึกน่ะอยากตุ้ยเขาว่า
ไปยัก เห็นบักเอากันแหละ
มื้อนี้ขอก่อนมื้ออื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
คือบ่คือบ่ได้เอาข้าวมานำ เห็นอันเขาเจ้ากินนะเขาเจ้ากินดิบเนาะเขามักกินดิบ แต่ว่าสาวๆเราบ่กินดิบทุกคนแต่นี่ก็ครึ่งดิบครึ่งสุกแล้ว เพราะว่าซี้นงัวน่ะเป็นสัตว์ที่แบบว่ากินพืชแม่นบ่เขาจั่งกล้ากินดิบนะ อืม ไปแล้วสลอยนะ อิ่มก็บอกนะแม่ อิ่มก็เด้อทุกคนว่าสิ เขาละอิ่มไปเบิ่งเขาเจ้าสิย่างมาส่องหมู่ก็เฮ็ดหยังกัน อืมเบิ่งดูไป ซิมบ่ อ่าที่เสียงสลอยหยำมักสลี ใส่มักสลีเบิ่งดู
ข้างนี้มี ข้างนี้
เงาะเงาะ ตะเวนงามเลยทุกคนตะเวน นี่ตะลงว่าตะเวนได้ข้างๆเขาเจ้านอนอยู่นาเนาะเถียงข้างๆตอนแสบกับตอนเมื่อมันบ่ได้คือกันนะทุกคน เมื่อแล้วเหลือแต่หมาหน่อยนี่ไปหมาหน่อยเมื่อ อื่นบ่มาก็ยังบ่ครบเบิดก็มาเอาใหม่ กินตอนค่ำตอนมืดมันแสบทุกคน กินตอนกลางเว้นน่ะมันร้อน มันอ้าว ก่อนสิมาถ่ายคลิปอยู่พี่นะอยู่เฮือนนะเขาเจ้าอันเปิดเพลงยานเขาเจ้าเปิดเพลงแล้วมัน เสียงดังก็เลยมาถ่ายคลิปอยู่ตรงนาทุกคนไปให้เขาเจ้ายางมาก่อน ตุกน้ำได้เลย อ่าติ หลังลื่นๆนำกัน มาเทื่อละทุกคนตอนแรกว่าสิกินยามกลางเว็นเนาะบัดปิ้งไปปิ้งมาแล้วมันบ่สุกจักเทื่อสาวๆมันบ่กล้ากินดิบก็เลยแบบ อยู่จนฮอดหกโมงกว่าจนได้กินเนาะทุกคนมันก็เลยมืดเนาะ ตอนแรกว่าสิถ่ายยามกลางเว็นยามกลางเว็นผัดบ่ได้ไปทุกคนไปยามกลางคืนมืดพอดีสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะบ่เห็นสาวลัดกินก็บ่เป็นหยังทุกคนสาวๆกินเผื่อแล้วเราอิ่มแล้วทุกคนอีแม่เราป่นปลาไว้ท่าเนาะเดี๋ยวเราจะไปกินป่นปลาเนาะทุกคนขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะที่ติดตามรับชมเมนูนี้เนาะพี่น้องแบบตามใจไผมักแบบกินถนัดแบบใดเนาะทุกคน ถ้าไผมักกินดิบก็กินได้ดิบได้เนาะทุกคนไผมักกินสุกก็ย่างกินได้เนาะทุกคนก็บ่ว่ากันเนาะแต่ว่าเมนูนี้สาวแปรอยากกินมาหลายมื้อแล้วก็เลยแบบตัดสินใจพาเพิ่นกินมื้อนี้เนาะทุกคน ไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย